สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องนับรถเข้าออกอเนกประสงค์พร้อมการแจ้งเตือนผ่าน line notification ควบคุมด้วยตัว Arduino นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Nano Mega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ Infrared Proximity ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับเพื่อไว้สำหรับในการตรวจจับนะครับรถเข้าและรถออกนะครับโดยการนับตรวจจับ direction หรือทิศทางการวิ่งของรถที่ตัดผ่านตัวเซนเซอร์นั่นเองครับสำหรับตัวเซนเซอร์ Infrared Proximity ตัวนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือนะมีทั้งตัวส่งและตัวรับในส่วนของตัวแสงอินฟราเรดอยู่ในตัวเดียวกันครับใช้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับทางผู้ใช้งานสามารถที่จะใช้ไขควงปากแบนอะไรเล็กนะครับปรับนะในส่วนของตัวที่ก้นนะครับปรับความไวในการตรวจจับได้ในกรณีที่นะครับส่วนของตัวนะครับทางเข้าหรือทางออกนั้นค่อนข้างกว้างแล้วก็สามารถที่จะทำการปรับความแรงของตัวเซ็นเซอร์ให้สามารถที่จะทำการตรวจจับให้ไวหรือว่าให้มีความเฉื่อยมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ก็จะมีนะครับในส่วนของตัวนะครับ เอาไว้สำหรับในการล็อกนะครับสามารถที่จะนำไปติดตั้งนะครับในส่วนของตัวทางเข้าและทางออกได้นะครับสำหรับการติดตั้งในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับเราจะเห็นว่านะครับจะมีเซนเซอร์ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับถ้าสมมุติว่าวัตถุตรงชิ้นนี้นะเป็นตัวถังของรถที่เราต้องการที่จะทำให้เกิดการนับนะครับอ่านะครับสมมุติว่า นะครับต้องการให้เกิดการนับ ถ้าสมมุติว่านี้เป็นนับตัวถังของตัวรถ ในการตั้งเซ็นเซอร์เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้นับตัวถังอันนี้นะครับหรือว่ารถลักษณะความยาวของรถประมาณนี้นะครับเราต้องทำการตั้งให้ระยะห่างระหว่างตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับทั้ง สอง ตัวเนี่ยมีระยะห่างให้ครอบคลุมทั้งนะครับด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถที่เราต้องการตรวจจับนะครับฉะนั้นในขณะที่รถวิ่งผ่านเนี่ยนะครับมันก็จะทำการตัดเซ็นเซอร์ทั้ง สอง ตัวพร้อมกันทำให้เราสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตอนนี้รถนะครับมีเข้ามาทางเข้าหรือรถออกไปที่ทางออกนะครับตัวเซ็นเซอร์ตรงส่วนนี้นะครับก็จะทำการส่งสัญญาณไปยังตัวระบบควบคุมของเรานะครับเพื่อนะครับทำการควบคุมในส่วนของตัว เซเว่น segment นะครับให้ทำการนับจำนวนทางเข้าและทางออกแยกกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราตั้งเซ็นเซอร์นะครับให้มีระยะห่างมากกว่านะครับในส่วนของตัวระยะตัวถังของรถนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะครับตัวเครื่องของเราก็จะไม่นับทำให้สามารถตัดปัญหาคนเดินผ่านหรือรถอื่น ๆ ที่เราไม่ต้องการนับผ่านมันก็จะไม่ทำการนับนับนั่นเองครับซึ่งทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำไปติดตั้งให้เหมาะกับทางเข้าของนะครับลานจอดรถหรือว่านะครับ นะทางเข้าทางออกต่างๆ ให้สามารถที่จะทำการนับรถเข้าออกได้นั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับตัวเครื่องยังมีฟังก์ชันพิเศษสามารถที่จะทำการส่งการแจ้งเตือนผ่าน line notification เป็นแบบเรียลไทม์ได้ในขณะที่รถตัดผ่านตัวเซ็นเซอร์ว่าเป็นทางเข้าทางออกนะครับว่านับจำนวนรถเข้าและจำนวนรถออกณขณะนั้นนะครับมีทั้งหมดกี่คันแล้วผ่าน line notification ของผู้ใช้งานนั่นเองครับนะในส่วนของตัว เซเว่น segment นะครับก็จะเป็น เซเว่น segment ขนาดกลางครับไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปทางผู้ใช้งานสามารถที่จะเข้ามาดูนะครับจำนวนที่นับได้นั่นเองครับ โดยจะเป็น เซเว่น segment ทั้งหมด แปด หลักด้วยกัน สี่ หลักบนก็จะเป็นทางเข้า สี่ หลักล่างก็จะเป็นทางออกพร้อม ตัวหลอดไฟ Notify ตรงส่วนนี้นะครับหลอด แอล อี ดี ตรงส่วนนี้เอาไว้สำหรับในการแจ้งเตือน ว่าตัวเครื่องสามารถที่จะทำการจับกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi หรือ Access Point ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตรวจจับได้ไฟสีเขียวตรงนี้ก็จะติดค้างขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่สามารถตรวจจับหรือว่าทำการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตได้ตัวหลอด แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะกระพริบทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะทำการ reconnect ใหม่ขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดตัวเครื่องนั้นไม่ได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเครื่องก็ยังสามารถที่จะทำการนับได้ปกตินะครับแต่จะไม่สามารถที่จะทำการส่งการแจ้งเตือนผ่าน line Notify ได้ เช่นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราจึงต้องทำการเชื่อมต่อในส่วนของตัว Access Point หรือสัญญาณ Wi-Fi ซะก่อนจึงสามารถที่จะทำการแจ้งเตือนผ่าน line Notification ได้นั่นเองครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับโดยการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวเครื่องนะครับสำหรับการจ่ายไฟนะครับตัวเครื่องของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของตัว Jack Adapter เป็นแบบตัวเมีย ห้าจุดสอง นะครับมิลลิเมตรนะครับเสียบอยู่ทางด้านข้างนะครับของตัวเครื่องไว้อยู่แล้วนะครับในที่นี้เราจะใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ถึง เก้า โวลต์นะครับไม่เกิน เก้า โวลต์ครับเพราะว่าตัวเครื่องของเรานะครับรับแรงดันอยู่ที่ไม่เกิน เก้า โวลต์นั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วนะผมก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับโดยในส่วนของ Jack Adapter ตรงส่วนนี้นะครับแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับห้ามสลับกันเด็ดขาดนะครับแนะนำให้ใช้กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์เพราะในขณะที่ตัวเครื่องทำงานรวมถึงระบบเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะฉะนั้นเพื่อเสถียรภาพในการทำงานของตัวโปรเจกต์ก็แนะนำให้กระแสนะครับไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นั่นเองครับเมื่อเราพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กเพื่อเอาไว้สำหรับในการเปิดตัวเครื่องนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้ามาเรียบร้อยครับ สังเกตที่อันแรกนะครับ ตัวเลขจอ แอล อี ดี เซเว่น segment ของเราก็จะติดขึ้นเป็น ศูนย์ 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 นั่นคือยังไม่เกิดการนับ และนะฮะในส่วนของตัวหลอด แอล อี ดี นะครับ ส่วนของตัวสัญญาณ Wi-Fi Indicator ตรงจุดนี้ก็จะทำการติดกระพริบขึ้นมา ซึ่งการติดกระพริบนะตรงนี้นะครับยังไม่สามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi ได้ ในที่นี้ครับ ผมจะทำการนะครับทดสอบโดยการเชื่อมต่อกับตัวสัญญาณ Wi-Fi ก่อนครับ ก็เตรียมสมาร์ทโฟนมาสักเครื่องหนึ่งนะครับอ่าเมื่อเราเตรียมสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วนะครับ ในที่นี้ครับตัวเครื่องของเราเนี่ยครับมันก็จะทำการแจกนะครับสัญญาณ Wi-Fi ชุดหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ในการนะครับให้ทางผู้ใช้งานนั้นทำการเซตนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าในที่นี้ก็คือนะครับ อี เอส พี นะครับ Wi-Fi Manager ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปทำการเชื่อมต่อนะครับกับตัวเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราก็ทำการเตรียมนะฮะในส่วนของตัว เอส เอส ไอ ดี และ Password นะครับที่ต้องการทำการเชื่อมต่อในที่นี้ผมจะทำการตั้งเอาไว้แล้วในที่นี้ก็คือ test นะครับ ผมก็ทำการ Copy นะครับคัดลอกไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการใช้นะครับในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับในการเชื่อมต่อในที่นี้ก็คือเว็บเบราว์เซอร์ของตัวโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการ ไอ พี ทำการใส่ในส่วนของตัว ไอ พี address นะครับที่ตัวช่อง ยู อาร์ แอล ของตัวเว็บเบราว์เซอร์บนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการนะครับเชื่อมต่อนะครับ อ่าตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าแอปของเรานะครับอ่าเว็บแอปของเราที่จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อ เอส เอส ไอ ดี กับ Password นั่นเองครับ ในที่นี้ครับผมก็ใส่ไปเลยครับเมื่อกี้ที่ทำการนะครับอ่า copy ไว้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นในส่วนของตัว Password นะครับ อันนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คืออ่านี่นะครับ คัดลอกนะครับ ก็สามารถสลับหน้าต่างกันได้นะครับปึ๊บ วางครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว line notification token นะครับ ตรงส่วนนี้ทางผู้ใช้งานต้องทำการสมัครกับตัว Line นะครับ token เอง ซึ่งมันก็จะมีตัวเลขเป็น line token ออกมา ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบโดยการใช้ line token ของผมก่อนนะครับ ก็คัดลอกนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บอ่าเมื่อได้ line token แล้วปุ๊บผมก็ copy แล้วก็ paste ลงไปนะครับ เสร็จนี้ส่วนของ ไอ พี address กับ gateway อันนี้ทางผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ จาก แอล อี ดี นะครับที่มันติดกระพริบอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เราก็ submit ไปครับ อ่า done นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ให้ตัว อี เอส พี ของเรานั้นทำการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ อ่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ตัวเครื่องสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อกับตัว Access Point สัญญาณ Wi-Fi ได้แล้ว Access Point อาจจะใช้กับมือถือที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi หรือที่มีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ หรือว่า Access Point Wi-Fi Router ก็ได้เช่นกันนั่นเองครับ แต่ขอให้มีระยะการส่งที่ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งครับ เสร็จร้อยปุ๊บครับ แล้วก็สามารถ stand by ได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ ผมจะทำการทดสอบในการนับรถเข้าออกก่อนนะครับ อันนี้ผมจะใช้นะครับ ตัวกล่องตัวนี้เป็นตัวแทนนะครับ ในส่วนของตัวถังรถที่ทำการเคลื่อนที่ผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ สักครู่ครับ อ่า ปึ๊บ อ่า มาแล้วครับ ทางเข้าครับ นับเป็นหนึ่งนะครับ นะครับ อ่า เสร็จร้อยปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่าน line notify เข้ามาว่ามีรถเข้าและมีรถออกเท่าไหร่นั่นเองครับ อันนี้ผมผมน่าจะสลับเซ็นเซอร์กันครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกันครับ ก็เป็นทางเข้าหรือทางออกได้นะครับอลองใหม่ครับ ในขณะที่รถผ่านตัวนะครับเซ็นเซอร์ ผมก็ทำการเซตโปรแกรมให้สามารถที่จะทำการให้ display นั้นทำการกระพริบเพื่อให้รู้ได้ว่าตอนนี้มีรถผ่านเข้าออกตัวเซ็นเซอร์นั่นเอง พร้อมกับการแจ้งเตือนผ่าน line notification นั่นเองนะครับอ่าลองรถออกบ้างครับ อ่านับครับ เนื่องจากว่าในขณะที่รถเข้าหรือออกผ่านตัวเซ็นเซอร์เนี่ยความเร็วของรถมันจะไม่มากนะครับ ฉะนั้นผมจะทำการตั้ง delay ในส่วนเซ็นเซอร์ไว้เพื่อไม่ให้รถมันวิ่งเร็วเกินไปนะครับอ่าอ่าเห็นไหมครับสองอ่าลองใหม่ครับอ่าสามครับ ระยะตรงส่วนนี้สามารถปรับได้ที่ก้นของเซ็นเซอร์ตามที่อธิบายไปข้างต้นเมื่อสักครู่นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าระยะทางมันค่อนข้างไกลก็สามารถปรับความไวของเซ็นเซอร์มันเพิ่มขึ้นได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่าเรียบร้อยครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ การแจ้งเตือนก็เกิดขึ้นนะครับ ในขณะที่รถนะครับทำการเคลื่อนที่ผ่านเข้าหรือออกเซ็นเซอร์ และทำการนับออกหน้าจอ แอล อี ดี เซเว่น segment และแจ้งเตือนผ่าน line notification นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เราเห็นว่าตอนนี้ตัวเครื่องของเราก็ยังทำงานได้นะครับสำหรับตัวสายเซ็นเซอร์ก็สามารถต่อเพิ่มยาวให้มากกว่านี้ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานเลยครับเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เป็นพวกสายที่มี shield หน่อยนะครับ ถ้าเกิดระยะทางมันไกลจริงเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนจากตัวสภาวะแวดล้อมที่จะไปกวนเซ็นเซอร์ได้นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วตัวเครื่องตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ อาจจะใช้เซ็นเซอร์เป็นประเภทเลเซอร์ก็ได้ หรือว่า infrared proximity ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานและการติดตั้งแต่ในส่วนนี้เราจะ default ว่าเป็นในสองตัวเซ็นเซอร์แบบ proximity infrared นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เกิดการแจ้งเตือนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงส่วนนี้ทางผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องทำการแก้ไขโค้ดภายในแต่อย่างใดเพียงแค่ใส่ เอส เอส ไอ ดี และ Password แล้วก็ Line Token ในหน้าเว็บแอปของตัวโทรศัพท์มือถือเว็บเบราว์เซอร์ของโทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนั่นเองครับทำให้เพิ่มความสะดวกสบายต่อการใช้งานของทางผู้ใช้งานนั่นเองครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถออกแบบเอาไว้สำหรับติดตั้งกับตัวลานจอดรถนะอย่างเช่นเป็นที่ลานจอดรถแต่ว่ามีคนเฝ้าป้องกันการนะครับอ่าไม่ป้องกันการทุจริตอย่างเช่น อาจจะนับรถได้เท่านี้ แต่อาจจะโกหกเป็นเท่านี้ แต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องตรงส่วนนี้ติดตั้งไว้มันก็จะเป็นการยืนยันได้ว่านะครับตอนนี้มีรถเข้าออกที่แท้จริงจำนวนเท่าไหร่เพราะว่าอะไรเพราะว่าสามารถดูผ่าน Line Notification แบบ Real Time ได้นั่นเองพร้อมแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล อี ดี เซเว่น Segment นะฮะผ่านหน้าเครื่องได้อีกด้วยนั่นเองครับ ก็นะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับลานจอดรถในห้างนะครับในสถานที่ต่างๆที่มีการเก็บค่าบริการนั่นเองนะครับหรือว่าต้องการเช็คเป็นสถิติก็ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับมีนะครับสมมุติคนเดินผ่านอ่าเห็นไหมครับถ้าคนเดินผ่านหรือมีวัตถุผ่าน ตัวเครื่องของเรามันก็จะไม่นับนะครับ เห็นไหมครับแต่หน้าจอ แอล อี ดี ก็จะกระพริบเพื่อเป็นการนะครับ ให้ทางผู้ใช้งานรู้ว่าตอนนี้มีอะไรผ่านหน้าตัวเซ็นเซอร์อยู่แต่ถ้าเกิดระยะของตัวเซ็นเซอร์กว้างกว่าวัตถุหรือตัวรถนะฮะที่ ผ่านตัวเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ทำการนับนั่นเองเพื่อป้องกันไม่ให้นับมอเตอร์ไซค์คนเดินผ่านสุนัขเดินผ่านเซ็นเซอร์ได้นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะนำนำไปใช้งานได้หลายแบบครับผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องนับรถเข้าออกอเนกประสงค์พร้อมการแจ้งเตือนผ่าน line notification นะครับแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ